สวัสดีค่
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
ะ
ผม
สวัสดี สวัสดี
อาจารย์สมนะครับเนาะอดีตปู่ลึกลับครับพี่ครับผม
สวัสดี ตำนานตำนาน
ตำนานผ่านไป
อืม
เป็นตำนานไปแล้วครับเนาะ ครับผมเดี๋ยว
เราไปเห็นหน้าตลอด
เออตำนานปู่
บาดนี้บ่มีปิด
มันมีปิด
บ่มีปิดบังพี่น้อง
บ่มีปิดบัง
เนาะเหมือนตัวเลข
ครับผม
แนวทางกะ
ตัวเลขแนวทางของเพิ่น
ไปทั้งใดก็มีแต่เขาเจ้า
มีให้
เนี่ยมึง
เออเป็นจังได
โอ้ย
คนดัง
คนดังแล้วเนาะ
<laughs>
ได้ยินแต่เสียง บาดนี้เห็นหน้าจ้าๆเลยบาดนี้
ก็เจ้าเบิ่งที่เห็นบ้านอื่นก็เจ้านำมาฮอดเฮียนพี่เนาะ
อืม โอ้ฮู้จักแล้วติ
ก็เจ้าอยากก็เจ้านำมาฮอดเฮียนโอ้
อืม
สิไปอยู่ไสบาดนี้วะติ
อืม
เห็นตัวบาดนี้แล้วทะ บ่ได้ถามยาก
ว่านี่ ขี่รถพากันมา ผู้เมื่อวานนี่เขาเจ้าก็มา
อืม โอ
โอ้
้ เป็นเลยเนาะ
ถาม
เป็นจังได๋ก็งวดที่แล้วคือว่า
โว
ผิดทั้งบนทั้งล่าง
้ยผิดแต้มหนึ่งทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ
อืม้
แบบบ่ให้กลับอีกต่างหาก
ผิดไก่ ผิดไก่กับใครเนี่ย
ผิดแน่บอกเสียใจนี่วะดิ
เว้อ
รอดพื้นรอดพื้น เนาะสองปองหลาย
โอ้ย
สอง
กับเป็นสัตว์จ้ะ
แม่น
เงืดแล้วเว้ย
<laughs> เอารอดปอง
หลอดปองเนี่ยซองปองเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ย
ว่าอยู่กันมันเพราะว่ามันเข้ามาสามงวดสี่งวดแล้วมัน
อื ม
ย่านมัน นั่น
มันเลยหลอดปองอีหลี
เมียน
อืม
รอดก็รอดไปไกลใครอยู่ดิเดี๋ยวนี้
เนาะ
รอดใกล้ๆนี่จีโอ
แต้มหนึ่ง้
ย
มันบ่ไก่แล้วหลอดปองให้หลอดไก่นี่แล้วเนาะ
อืม
บ้านนี้เป็นจังไดงวดนี้ฝันว่าจังไดอาจารย์
งวดนี้ฝัน ขึ้นที่แรกฝัน ว่าคือจังไปบ้านนี่น่ะ
อืม
ไปบ้านผู้นี้บ้าน น้องบ่น้อยผู้นี้
โอ้บ้านเก่า
บ้านเก่าผู้นี้
โอ
สงสัย้เรียกว่านี่ก็ตัวเก่าตัวที่บอกไปเห็นบ่ว่าซั่นนี่
หืม
ก็เลยฝัน
ครับผม
เล่าอัน ไปกราบ
แนวทางครับ
อาจารย์แม็กจะกราบพระกราบอาจารย์นะ
อืม
กราบยาคู่อยู่บ้านพุ่นน่ะ
อืม
ไปกราบเพิ่นเลยว่า โอ้ย
แนว
อายุตั้งกัน67แล้วก็ยังเอาเมียอยู่เนาะว่าซั่น
อายุ67
โอ้โต
อืม
ฟังไว้เด้อ FC ฝันซำนี้เด้อ ฝันซำนี้ไหน
อ่า
ไปหาแม่ชี
บัวไปหาอาจารย์
โอ้
อันนี้ก็ยากแต่นะ
อยากเอาแต่น้ำเมสซี่เนาะโอ
ยากแต่ละแม่เสียโลดอัน้นี้ก็ได้
ย นี่เนาะ อยากแต่น้ำเมสซี่เว้ย
ไปหาอาจารย์เก่า
ไปหาอาจารย์อยู่บ้านบุล่ะ
โอ
เออ้
ก็เลยไปกราบเพิ่น
อืม
ไปกราบ
อืม
บาดนี้ไปกราบแล้วบาดนี้หัน
อืม
เราเลยวะ
ครับผม
โว้ย อายุตั้ง67แล้วก็ยังเอาเมียอยู่เนาะว่าซั่น
เออ
โอ้ยมันก็บ่ได้ตียากแล้วเนาะ
เอาก็บ่ได้ตียากแล้วรอบแรกก็ยังว่า ตัวเดียวโคโลล่างอย่างเดียวเลยบ่ต้องกลับ
โอ
โอ้
้
โอ้
เป็นมั่นใจล่าง
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับครับพี่ซีครับผมอายุ67ปีป่านนี้ยังเอาเมียอยู่ อืม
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 เพิ่นทักในฝัน
เด้อในฝันนี่แต่ว่าผู้
ในฝันเพิ่นไปกราบ
นั่งเว้าอยู่นี่เห็นบ่ฮอดเด้อ
<laughs>
เนาะ
อืม
โอ
เออโอ้ต้อง
ว่า
้
พูดนั่งเว้าอยู่นี่เพิ่น67ดิ
บ่เลี้ยวท่านฮอด67วัยรุ่นอยู่เนาะ
โอ้
14 15นึงพอสมัยก็ได้
โอ้
<laughs>
เออ
เออ ยังบ่ฮอดปานนั้นเด้อเตี้ย
ครับยังวัยรุ่นอยู่ครับพี่ครับผม
เออจะไปเล่นน้ำสงกรานต์อยู่
เออ
น่าจะไปเล่นน้ำสงกรานต์อยู่
เงินเดือนก็บ่ได้อยู่ดีเนี่ย
เออ โอ้เงินเดือนก็พอได้น้ำเพิ่นอยู่
บ่เลี้ยว
ว้าย
อืม
บ่ได้
<laughs> เออ
มาสร้างสิว่าแถวว่าติ
ทางสิวัด
อืม
แล้วว่าโอ้ยตั้ง67แล้วยังเอาเมียอยู่เนาะว่านั่น
โอ
อืม้
เพิ่นละถามว่าจังซั่นเด้
เพิ่น ให้ปริศนามา
เพิ่น ห่วยแม่นบ่แม่นปริศนาแล้วเพิ่นบอกตรงๆเลยแหละ
โอ
เออ้
โอ้เลยคิดว่า67นี่เป็นลาง
แม่น
คือสิว่าลาง
ลางตัวนั่งอยู่ทางใต้เนาะ
อาจารย์
ฮะ
อืม
ไผนั่ง
นั่งอยู่ทางใต้ไหม
โอ้อาจารย์สม
อืม
กับ
ก็ลางตัว
อืม
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
อืม
เพิ่นนั่งอยู่เทิงพุ่นเนาะ
ครับผม
เพิ่นนั่งเทิงเตียงแม่นบ่ล่ะ
อืมอืม
อืม
เพิ่นนั่งเทิงพื้นนี่ไหม
อืม โอ้อาจารย์สมนั่งอยู่ข้างล่าง
แม่น
เพิ่นอุปชฌาย์เก่านี่เพิ่นนั่งอยู่เทิง
เออนั่งเทิง
เพิ่นละ ห้องมาถามมาบอกว่าอายุ61ปีคือ
ยังเอาเมียอยู่แล้วว่า
ยังเอาเมียอยู่บ่ติ
อืม
โอ้ครับ FC ครับผม
อืม
ฟังคักๆเด้อครับเด้อ
อันนั้นล่างอย่างเดียวเด้อ
ล่างอย่างเดียวเอาบัดนี้
โอ้เอา
บาดนี้ฟังบนเด้อบาดนี้
บนบัด เออเอาพูด
เอา
บนฝันเมื่อคืนนี่
บนครับ เออ
โอ้
เพิ่งฝัน
แม่นบนฝันเมื่อคืนนี้
อืม
ไปหาจับไว้ก็จับไว้เด้อคันมี
อืม
โอ้
เน้นทั้งลอตเตอรี่อยู่บ่ครับ
แม่น ไปหาจับไว้รถ
สลากกินแบ่งรีบไปเก็บไว้
อืมครับผม
67
อันนั้นฝันเมื่อคืนนี่
อ่า
อืม
ฝันว่าสร้างไร
โอ้
อ้าว
สร้างมันไรเนาะคือจังอยู่ในป่านี่แหละ
ครับผม
สร้างไรมันเลยขึ้นต้นไม้
อืม
อืม
ขึ้นต้นไม้ไป ต้นไม้มันก็เป็นภูมิเนาะก็เลยขึ้นไป
และ
สร้างขึ้นน้ำบาทนี่
เออ
<laughs>
สั่ง
สร้างขึ้นต้นไม้น้ำบาทนี่ยังไงบาท ไว้ตีเตียวเด้อ
โอ้
สั่งวิจขาน่ะสิ
แล่นหนีสร้าง แล่นหนีสร้างคือต้นไม้
ขึ้นต้นไม้
ว่ามันชีวิต เนาะ
สร้างก็ขึ้นน้ำอีก
นั่นแหละ สร้างคืนน้ำอีกปีนต้นไม้น้ำ
สร้างกับ ปี ปีนขึ้นไปน้ำพี่น้องเอ้ย
โอ
สร้าง
้ สร้างขึ้นน้ำ โอ้ยสร้างก็สิเก้าตัวเนาะสิเป็นหยังคือว่าจังไดสั่น
อืม สร้างน้อยบ่
จักแล้วสร้างไงนี่แหละง่ามันบัก
สร้างน้อย สร้างไง
โอ้
ขาวๆยาวๆนี่แหละ
โอ
แต่ว่าอาจารย์เห็นข้างย่ำใดเก่ามากเลยดิ
้
เออ
เออเก่ามันจะมาเนี่ย
ขันตัวหนึ่งกับไม่เก่าหนึ่งสินะขัน
เนี่ย
เออ
สองตัวกับเก้าสอง
อืม
แม่นอยู่มาจากตัวบัดนี้
ที่เขาตีพิษน่ะ
มันตัวเดียว
มาตัวเดียว
ห่วย
เออ
มันสิบ่เก้าหนึ่งติ
ว้า
กับ
หึสิได้
เอา
97
เก้าหาตัวเนาะ
95ติ โอ้
95 96ไปซะนะ
โหอาจารย์ผมอยู่เทิงต้นไม้
อืมเพิ่นก็น้ำหาตัวเพิ่นบ่ได้เป็น
เออ
โอ
อ่า
้
พระละดิบาดนี้
เนี่ยไม่ได้เป็นพระไหม
โอ้ติ
ห่วย
โอ
ไม่ได้เป็นพระนี่
้เอาคืออีหลีแหละเนาะ
ว่าหากับหกนี่ขึ้น
อืม
อยู่ประมาณนี้ล่ะ
เออ
อืม
เพราะว่าบ่ทันได้60เป็นบ่
แมน
โอ้ มึงโอ้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ไม่รุ่น
เออแสดงว่ายังอยู่หาอยู่
<laughs> เออ
ยังหาเก้าหาเนาะ
โอ้แสดงว่านิมิตหมายนี่ก็คิดว่าอาจจะขึ้นบนเนาะเพราะว่าแล่นขึ้นต้นไม้ไหม
ครับผม
อืม
เรียนขึ้นเทิงต้นไม้เด้ก็ต้องอยู่บนนั่นล่ะ
แม่นเครื่องต้นไม้ได้
บนอยู่ต้นบกเขานี่บ่
แน่ใจ ตีเป็นตัวใดอาจารย์สมตีเป็นตัวใดครับ
ฮะ
แน่ใจนะ
ห่วย109อันเดียว
เอ้า
เอ้าคือเป็นจังซั่น
<laughs> เออ
<laughs> เอาก็แล้วแต่
เออ
FC ตี
โอ้นั่นเห็นบ่
เนาะ
เออ
10บ่คือจังได
109อันเดียว
จังไหนจะว่าจังสัตว์บาทนี่
เอาสร้างมาตัวหนึง
สร้างตัวหนึ่งก็คือหนึ่ง
เออมันศูนย์เด้มันใจหายนะมันไล่คนเนาะ
โอ
โอ้
ที่มาของ
้
เอาความมาของเงินมีศูนย์
ศูนย์
อ่า
สร้างตัวหนึ่งมันศูนย์
เออมันศูนย์เด้ ก็แล้วแต่
อ่า
FC สิตีเอา
มันศูนย์ให้อาจารย์สม
แม่นบ่ล่ะ แม่น
มันที่บ่905บ่
ก็แล้วแต่ว่าก็ตีให้
แม่นบ่
อืม
109
เอาสำหรับตัวเพิ่น 109
109 โอ้ ครับผม
อืม
ก็แล้วแต่ FC สิตีเอาตัวใดก็แล้ว
แล่นขึ้นต้นไม้พี่น้อง
ครับ
แต่
อืม
แม่นบ่ล่ะ
เออ
อืม
คือเจ้าสิตีแบบใดก็ตี
เออเออ
อ่า
จังซี่นะ
เออ
ที่แน่ๆช้างหนึ่งเชือก
แม่น
คนกับผู้หนึ่ง
ว่า
ไล่คอด่ากันขึ้นต้นไม้พุ่นพี่น้องเอ้ยเออ
ก็เลยที่ไปที่มาของ109
แม่น แต่ว่าแล้วแต่
หนึ่ง
FC เพิ่นสิตีเอาเอง
เออ
อ่า
บัดนี้ ไอ้ที่สิตีหันแต่ว่าทางทีมงานนี่สงสัย95เห็นบ่
ถ้าเที่ยตีบ่ถูก
เอาก็ขึ้นเพื่อไปสั่นแล้ว
<laughs> เออก็คิดไปเห็น
เพื่อเนาะ
เออ
บ่ล่ะ
เพิ่นก็น้ำหาเนาะ
เออลางเที่ยนั่น
เออ
FC เพิ่นก็ว่าโอ้ยเก่าหาแน่นอน
เออ
อ่า
สิมาศูนย์หนึ่งมันจะใส่เยกสิว่าแล้วแม่น
โอ
โอ
บ่
้
้อืม
ขาดมาถึงเลยเด้อเนาะ
ว้าย
<laughs> ขาดมาถึงได้เด้อ
เออ เมียน
อ่า
แต่ว่าบนอย่างเดียวห้ามลงล่าง
โอ้
โอ้
ช้างนี่ขึ้นบน
แม่นบนบนเป็นบน
อืม
บนเป็นบน
น้อยๆพี่น้องน้อย ตามตำรับเพิ่นนั่นแหละเพราะว่า
อืม
เออ
แต่
ตามลัทธิของเพิ่นเพิ่นเคยฝันยัง
แต่ อ่า
ดีแบบนี้
เห็นว่างวดก่อนน่ะเนาะ
เออ
อืม
ก็ยังตีให้427เลย
เออ
อืม
รอดใต้ตาราง
เอ้ยกับ68เฉยเลย
อืม
<laughs>
ยังได้สั่น
อืม
รอดใต้ตาราง ครับผม
อืม
อืมอันนี้
เอา
อย่าลืมเอาหัวลงนะครับ1091กับ106นำ
เอออย่าลืมเอานั่นก็แล้วแต่หมองหันเนาะ
แต่ว่า ความสงสัยของทีมงานกติวางกันแล้ว
แม่น
อืม
สร้างไร
แม่น
นี่คือความสงสัยที่หรอกครับ
แม่น
ถ้าความเป็นจริงกับผู้หลังวันที่1ผู้หลังค่อยชู
เออ
อืม
เดี๋ยวอัน มื้อแลงก็สิไปอันนั้นอยู่นั่นล่ะเดี๋ยวสิอัน
อืม
โอ้มื้อแลง
โทรบอกดอก
มื้อแลงจะมีพิธี
แม่น
ขอโชคคือกัน
ขอโชคคือกัน
อืม
มื้อแลงวันที่
โอ้เอาพี่น้องเนาะ
ครับผม
รอติดตามไปพร้อมๆกันเพื่อ ได้ตัวเลข
อืม
แม่น
ตัวดีมาฝากตอน เนาะแต่ว่าเบื้องต้นคือเลขความฝันของอาจารย์สมนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
ฝันต่องวดก็คือ67
ครับ
เก็บตัวเดียวกูรู้
ต่องวด67ตัวเดียวล่างเน้นให้ตั้งหาก
เน้นล่างความ
ครับ
ครับผมอืม
แต่ว่ากันไผจะซื้อขึ้นก็ซื้อขึ้นตัวหนึงก็ได้68ก็ได้
อืม อืม
อืม
จังซี่นะอาเทียมัน
พูดแล้ว
อืม
หลอดปองคืองวดเมื่อกี้นี่
เอ๊ะอันเดียวปะ
คือกัน
อืม
เอา
เดียวกันนะ
เอาแต่
อืม
อันนี้มันอันนั้นมันแข็งเด้มันก็จะให้นั่น
เอออันเดียวกันอันเดียว
อันเดียวกันเนาะ
เห็นบ่ล่ะ
อืมอ่ะเห็นอยู่ครับ
อืม อืม
เด้อ FC
อืม
ให้ไปตีน้ำเนี่ยเด้อ
อ่า
อืม
แปลปริศนาพี่น้อง
ตี เออตีน้ำแน่นะครับเนาะ
อืม
ไปตีน้ำตีน้ำ
ฝันแม่นแล้วล่ะ อืม
เอาซื้อ ขึ้นจากตัวหนึงก็ได้ดอก
อืม
คือล่างก็
อืม
ซื้อ77ก็ได้
อืม
เพราะว่างวดเมื่อกี้เนี่ยมันก็ขึ้นตัวหนึงกันบ่
ครับ
แม่นขึ้นแต้มหนึ่ง
ขึ้นแต้มหนึง บอก 68มันขึ้น78
อืม
เออ
อันนี้คือกันแหละบอก
บอก278บ่
ไส
สามตัว
งวดเมื่อกี้นี่
เออ
บัว
ตัวใด
2 4 427
427
แม่น
โอ้ครับ 427มันก็มันลงบัดนี้
งวดเมื่อกี้
อืม
มันลงตัวหนึง
อืมข้างล่างขึ้น
เรียกบนนะมันลงตัวหนึง
แคปหน้าจอครับผมเนาะขอให้
ข้างบนลง
แม่น
เฮงๆปังๆครับ
อืม